นะช่วงนี้มันเยอะเหลือเกินนะ
อย่าเลยพี่
อืม
เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่อันนี้ต้องแยกเรื่องสถานการณ์การเมืองออกจาก
อ๋อเรียกกันเหรอฮะ
เรื่องเพลงนะฮะ
อ๋อกลับมาครับเรื่อยเลย
ก็คือว่าคือจริงๆต้องบอกว่ามัน คือผมเป็นคนที่คือเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของความที่ว่าถ้าหากว่าเราจะชอบจะเป็นแฟนกันเนี่ยก็ต้องมีความซื่อสัตย์ซึ่ง
ครับ
เชื่อใจกัน
กันและกันใช่ครับ
MV เพลงนี้
การที่มาหลอกกันอย่างนี้ผมว่ามันไม่ค่อย
ครับ
work เท่าไหร่
ถึงแม้เพลงจะเศร้านะแต่ได้ข่าวว่า MV นี่ถ่ายไปยิ้มไปมีความสุขไปนะ
จริงเหรอฮะ
นางเอกน่ารักนี่ฮะเพลงนี้น่ารักไหมนางเอกเพลงนี้
ยิ้มไปตรงไหนเนี่ย ก็
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าทุกเพลง ในที่เราเคยเล่นมาเนี่ยส่วนมากนางเอกก็จะน่ารักหมดนะครับมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ อ๋อรุ่นก็เลยเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
ใช่ชินแล้วครับชินแล้ว
ครับผม
เอาเลยเอาเลย
อะไรพวกคุณ
อะไรฮะ
อะไร
คุณชามใช่ไหมคุณชามใช่ไหมรุ่นเพลงนี้นะฮะ
ครับผม เขาเป็นMiss Thailand Universe ครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าคือคนที่มีตำแหน่งนะก็ต้องการันตีอยู่แล้วว่าสวยถูกไหมฮะ
ครับผม แล้วเนื้อหาใน MV เป็นยังไงบ้าง
เนื้อหา MV ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายแสนดีนะครับที่แบบว่ารู้ว่าแฟนเรามี แบบมีกิ๊กอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะคือเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่อยากเสียเขาไป
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำเป็นไม่รู้ทำเป็นโง่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆครับซึ่งต้องบอกว่า มันก็เป็นอะไรที่ มันเป็นไปได้ยากอยู่นะใน
มันรู้สึกขัดใจเนาะ
ชีวิตจริง แล้วมันเล่นยากด้วย
ทำไมฮะ
มันเล่นยากตรงที่ว่าเราต้องพยายามทำตัวเป็นคนที่แบบ
เป็นคนดีเป็นคนดี
คือทำหน้าเหมือนแบบว่าทำหน้าเหมือนจะโมโหแต่ก็ไม่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
คือเป็นแบบโกรธแต่ว่าต้องเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
เก็บอารมณ์เก็บอารมณ์
อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ยากเหมือนกัน
ครับผม เห็นดิวเห็นแก้มเห็นรุจนะฮะ
ครับ
เกิดคำถามขึ้นอย่างหนึ่งว่าสามคนเนี่ยไม่ไปแสดงละครกับเขาบ้างเหรอฮะ
นี่เขาแสดงแล้วครับแก้ม
แก้มแสดงแล้วเหรอฮะ
ละครเวทีค่ะ
น้องแก้มละครเวทีครับ
ละครเวที เรื่องอะไรฮะแก้ม
ลมหายใจ The Musical จบไปแล้วค่ะ
เออใช่นี่เออใช่แก้มแสดงไปแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วละครทางทีวีฮะมีใครจะไปสิงโตก็ไปแล้วนี่ฮะดิวตามไปไหมฮะ
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอีกคนหนึ่ง
ผมยังครับผมยังผมก็เป็นเรื่องเพลงก่อน
ดิวยังอยู่ เรื่องเพลงก่อน
ครับผม
นะครับ
แต่ดูนี่อีกไม่นานอาจจะมีบ้าง
ไม่แน่นะฮะเราอาจจะได้เห็นน้องแก้มเล่นละครก็ได้
อ่า
ไม่แน่นะครับผมว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแก้มเขากำลังฮอตมาก
อืม อืม
ไม่อ่ะพี่
เออไม่มีใครเล่นเลยเล่นตัวเองนะ
เอออ่ะ
เล่นเอง
เดี๋ยวไม่หนูรู้ว่าต้องมีตามมาหนูเลยเล่นก่อน
ยังไม่ได้เล่นเลย
โอเค
อืม
โอเคแล้ว MV ของแก้มล่ะออกมายังครับ
ออกไปแล้วค่ะ MV เพลงรักแท้แม้ใกล้ชิดก็
เป็นยังไงบ้าง MV เพลงนี้
ไม่ได้เล่นเองค่ะ
ไม่ได้เล่นเลยแต่ว่า
แต่ว่าสุดยอดมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่สามคนที่มาเล่น
ทำไมฮะ
จริง
ให้แบบสุดยอดมากพี่เจี๊ยบ
ครับผม
พี่ออยธนาแล้วก็พี่แป้งอจิรามาเล่นให้
อ๋อใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ตบกันแบบสุดพลังมาก
ครับผมแก้มก็มองดูอยู่ห่างๆนะ
เขาไม่เลือกหนูเพราะเขากลัวหนูทับพี่เขา
เล่นเองตลอด
ถ้าเกิดเล่นฉากนี้ ไม่ใครก็ใครต้องคอหักไง
โอเค
อ่าฮะ
อ้าวแล้วพี่จะไปเลือกโอเค
โอเค
ก็เป็น MV ที่ค่อนข้างแรงแรงที่สุดเท่าที่แก้มเคยแบบมีมาเลยอะค่ะก็แบบ
ครับผม
ครับ
มันค่อนข้างจะแบบ ตรงกับเนื้อหาของเพลงที่แบบ
อืม
อยู่ใกล้กันเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันเลยแต่ว่า
อือฮึ
ผู้ชายก็ยังไปสนใจคนที่แบบอยู่ไม่ได้บ้านเดียวกันอยู่ดีอย่างเงี้ยก็แบบไปมีคนใหม่อย่างเงี้ย
อ่าไม่มีกิ๊ก
อืม
ค่ะ
ครับผม
แต่มันแรงมากเลยนะเพราะว่าแบบแต่ละฉากไม่ว่าจะเป็นการแบบเผาเน็กไทโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เผาเนคไทนะสร้อยลงแก้วไวน์
แบบ ค่อมขึ้นค่อมตบหน้ากันอะไรแบบดูมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ
อืมรุนแรง
หนังไทยอ่ะมากๆอ่ะ
เออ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 
นะ
นึกถึงละครเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
ต้องดูครับต้องดูจริงๆ confirm
ต้องไปติดตามดูกันนะฮ
ครับ
ค่ะ
ะช่วงนี้นะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ผ่านไป2เพลงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกลับมานะคุยถึงเรื่องเพลงของดิวบ้างนะฮะคนไม่ดีที่รักเธอใช่ไหมครับดิว
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่นางฟ้าแล้วก็อีกไม่นานนี้มีแล้วมันเต็มอีกด้วย
ใช่ ครับ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันหลังเบรกด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ส่งท้ายด้วยหนึ่งเพลงของรุจก่อนละกันนะครับเธอหลอกฉันฉันหลอกเธอโอเค
ครับ ฉันบอก
ประโยคเนี้ย so sexy อย่างนี้
อะไรนะครับ
โหดิวเสียงเซ็กซี่มากฮะในช่วงจบประโยค <laughs> แล้วก็มีหลายข้อความบอกว่ารอจะซื้อน้ำเต็มของดิวอยู่
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผมดิวจะ วางแผงเมื่อไหร่ฮะน้ำเต็ม
มี plan ไว้วันที่23เมษายนครับ
ก็ว่าเลยสิฮะมีคนบอกว่า
ครับ
รอวันที่23 เมษายนนี้นะครับ
ใช่ครับก็อยากให้ติดตามด้วยนะฮะเพราะว่าวันที่23เนี่ยเป็นวันดีครับเป็นวันเกิดแม่ผมด้วย
ครับผม วันเกิดคุณแม่ด้วยนะ
ใช่ถูกต้อง
วันนั้นดิวก็ต้อง
เป็นของขวัญวันเกิดของคุณแม่เลยทีเดียว
ครับผม
ครับ
พูดถึงเพลงนางฟ้าครับดิวครับ
ครับ
ปกติเนี่ยจะเห็นดิวร้องเพลงช้าแล้วก็เพลงช้าแต่ละเพลงเนี่ยก็ขึ้นชาร์ตสูงทุกเพลงนะฮะ
ครับ อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับผมพูดถึงเพลงนางฟ้าบ้างคราวนี้มีจังหวะมากขึ้นเป็นยังไงบ้างดิวเพลงนี้
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับ เปลี่ยนสไตล์บ้างครับเพราะว่าเพลงช้า ติดกันแล้วเราก็ลองฉีกมาเป็นเพลงมีเดียมบ้างมีจังหวะขึ้นมานิดนึงบ้างครับผมก็เนื้อหาก็จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่า
ครับผม ครับผม
น่ารักน่ารักฟังสบายๆบ้างไงครับผม
ครับผมชอบเพลงนี้ไหมฮะ
ชอบโดยส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่ามันดีใจได้ร้องเพลงมีจังหวะสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ในที่สุดรอมานานเลยฮะชีวิตนี้ในที่สุด
มันดีใจรอมานานมากครับใช่
นะฮะแล้วอยากร้องเขาก็ไม่มีให้นะช่วงแรกๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือตอนนี้ก็แบบว่าพอได้ลองปุ๊บแบบเอ้ยสนุกอะเวลาบรรยากาศในห้องอัดก็รู้สึกชิลดีอะครับผมเพราะว่าเพลงมันด้วยแบบจังหวะด้วยทำนองด้วยการร้องมันสบายดีครับ
ครับผม ครับผมเพลงนี้เรียกว่าเป็นมีเดียมนะดิว
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าซื้อน้ำเต็มของดิวเนี่ยจะมีเพลงที่เร็วกว่านี้อีกไหม
ก็น่าจะอยู่ในประมาณนี้ครับประมาณนี้ใช่ครับเพราะถ้าเกิด
ความนี้ฟังสบายๆทั้งอัลบั้มนะฮะ
เร็วๆนี้ไปโอ้โหมองภาพไม่ออกว่าจะยังไงครับ
เต้นเลยเต้นเลย
ครับผม
มันยังไงดี มีท่งมีท่านี้นะ
เกาหลีเกาหลี
ถ้าจะแย่นะครับถ้าจะแย่
ถามอีกนิดนึงมีคนถามมาว่าดิว
ครับ
ทำไมถึงตัดผม
อ๋อ
ย้อนกลับไปนิดนึง
เพราะว่าคือผมไว้ผมยาวเนี่ยเพราะผมบนไว้ว่าเอ็นติดเนี่ยถ้าเอ็นติดอันดับหนึ่งเนี่ยจะไม่ตัดผม4
ครับ
ปี
ครับ
ใช่ครับแล้วมันก็ครบกำหนดแล้ว ผมก็เลยตัดผมได้ครับ
อ๋อฮะก็เป็นสไตล์เกาหลีกันไปนะดิวนะ ครับผมพูดถึงเพลงนางฟ้าดิวจะมี MV ไหมเพลงนี้
ครับ มีครับมีครับเดี๋ยวใกล้จะถ่ายทำแล้วครับผม
ครับผม
ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนว่านางเอกเนี่ยนางฟ้ามาก
ครับ
เดี๋ยวมีคนบอกว่าศิวิต้าจริงป่ะ
อืม
ใช่
จริงเหรอ
<laughs> เป็นพี่ศรีริต้าครับผม
ครับผม
ใช่ใช่
ครับแล้วพระเอกเป็นไงบ้างครับ
ไม่เหมือนใครเอ่ย
พระเอก พระเอกเนี่ยก็คือแบบว่าจะต้องเลือกมาให้มันอาจจะเป็น contrast กับนางฟ้า
เดี๋ยว
ก็คือเล่นเอง
นิดนึงนะ
อ๋อดิวเล่นเองด้วย
<laughs> ให้ดูแตกต่างจากนางฟ้าครับผมจะได้แบบว่าดู ต้องเกินเอื้อมนิดนึง
ดูเป็นคนธรรมดาแล้วเราก็มองขึ้นอยู่ข้างบนนะ
ใช่ครับผมถูกต้อง
แสดงว่าในเพลงนี้ต้องแบบแต่งตัวแบบขาดๆกระจกกระจกเลยปะ
อันนี้ยังไม่รู้อันนี้เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมแล้วกันว่าจะ
ต้องรอ
ซิริต้านะฮะ
เป็นยังไง ใช่ครับผม
ถ่ายไปหรือยังดิว
ยังครับยังครับ
อ๋อครับผมอีกไม่นานคงจะได้ชมกันนะฮะ
ครับผม
กลับมาครับดิวฮะ Voice of Love เพลงนี้ก็มีชุดนี้ก็มีเพลงของดิวด้วยนะฮะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่า
มีอยู่สองเพลงด้วยกันครับก็มีเพลงใช่ครับ
เอาสองเพลงเลยฮะ อ่าฮะมีเพลงอะไรบ้างดิว
คือเขาไปทำอีท่าไหนมาไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> Star Voice เนี่ยก็2เพลง
ตั้งแต่นี้ฮะ
ครับ
ในอัลบั้ม Voice of Love ก็2เพลงคือ
อื ม
คนอื่นแล้วคนอื่นอะไรฮะรุจ
ผมเพลงเดียวครับ
อ้าว
อ้าวน้องแกรน
เพลงเดียวมาตลอดนะครับ
อ่า
น้องแกรนก็สองเพลงครับเพลงนี้
อ๋อ
นี่แหละฮะก็ต้องบอกว่าเขามีสิทธิพิเศษเสมอครับใต้โต๊ะ
ไม่ใช่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เผอิญไงมันบังเอิญแบบว่า
แซวแซว
อ่า
เพลงมันช่วงนี้พอดี
เออ ใช่ครับปล่อยเพลงละครออกมาเป็นหัวใจกั้นฟ้าก่อน
อ๋อครับผม
หัวใจกั้นฟ้าครับผมแล้วก็เพลงนี้ในอัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงคนไม่ดีที่รักเธอนะครับก็เลยมีโอกาสได้เอาเพลงหัวใจกั้นฟ้ามารวมอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยก็เป็นสองเพลงในอัลบั้มนี้ครับ
ใช่ ครับผม
เพลงคนไม่ดีที่รักเธอเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อจะอยู่ใน Voice of Love เลยป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ไม่ได้ไปใช้ประกอบนู่นประกอบนี่
ก็อาจจะ
มันมีประกอบละครช่อง3
ตอนนี้มีประกอบ ใช่ครับแต่ว่าตอน
อ้าวเลยฮะ
ใช่ครับ
นี้ยังละครยังไม่ on air
แต่ ว่ายังไม่ on air
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งอนาคตเพลงฮิตนะดิวนะ
ครับโอ้ยสาธุครับ
จริงๆส่วนมากดิวร้องเพลงประกอบละครเมื่อไหร่เนี่ยมันจะส่วนมากจะฮิตนะฮะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
พูดถึงละครของดิวเนี่ยรุจก็ไม่แพ้กันนะ
ครับ ผมก็มีเหมือนกันตอนนี้
นี่เขาจะร้องเพลงประกอบละครนะ
เป็นคู่ที่ร้องเพลงประกอบละครเนี่ย3คนนี้ครับ
ได้
แก้มด้วย
ร้องเพลงประกอบละครประมาณ 85% ของ Exact
ครับผม
กำลังงงว่า85 เรื่อง
จริงๆ ไม่ใช่
อ่าฮะ
ครับ
ของรุจนี่เรื่องอะไรฮะ
ก็อย่าง ที่ผ่านมาก็จะมี
จะลอง
แก้วน้ำเพชรนะครับมาต่อที่พรุ่งนี้ก็รักเธอ
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอดีโรงแรมผีจบปั๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องใหม่ออกมาละ
จบปุ๊บ วันนี้นะ
อืม
ใช่ครับเนี่ยจะมีเรื่องใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่รุจก็ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบละครอีกแล้ว
เปิด ครับ
ว่าเล่นด้วย
นะครับ ใช่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ฮะ
ครับไม่เล่น
ครับผม
ก็จะมีเพลงประกอบละครซึ่ง2เพลงนะครับเพลงหนึ่งเป็นของ ฟักแฟงโนโวเทีย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็อีกเพลงของผมเองนะครับซึ่ง
ครับผม
ก็อย่างที่บอกครับพอเพลงประกอบละครเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ปล่อยทางคลื่นวิทยุนะครับแต่ว่าให้ลองฟังในละครไปก่อนถ้าชอบนะครับก็สามารถที่จะโหลดได้
อือฮึ ครับ
ครับ
นะครับ
ก็ได้
บอกชื่อนิดนึงรู้แท้หลายคนรอกันอยู่
ชื่อเพลงยาวมากครับคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องแต่งชื่อเพลงให้มันยาวๆด้วย
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าชื่อเพลงมันจะเกี่ยวข้องกับละครมันเป็นเกี่ยวกับละครที่ชื่อว่า
ครับ
เพื่อจะสื่อความหมายของละคร
จับตายไวไร้สายสมร
รุ่นนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ
จะต้องรุ่นใหญ่นิดนึงนะ
เก่าหน่อยแต่ว่าอันนี้คือกลับมารีเมคใหม่
เป็นละครรีเมค
ครับผม
นะครับก็เรื่องราวมันก็จะเป็นเหมือนกับ มันเชื่อใจกันไม่ได้อะเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่
อือฮึ
เนี่ยมันก็เลยต้องมีชื่อเพลงว่า ฉันจะรู้จักเธอกว่านี้ได้ยังไง
เป็นเพลงไงช้า
เป็นเพลงช้าครับ
เพลงช้าซึ้งเลยฮะ
ก็เป็นเนื้อหาประมาณว่า คือแบบเรารู้จักกันมาสักพักนึงแล้วล่ะคือมีความรู้สึกที่ดีให้กันแต่ว่าทำไมมันเหมือนแบบเรายังไม่รู้จักกันจริงๆจังๆเหมือนไม่มีอะไรมันกั้นให้เราแบบจะต้องเขาเรียกว่ากั้นไม่ให้ความสัมพันธ์ของเรามันก้าวหน้าขึ้นไปกว่านี้
ครับผม
หัวใจกั้นฟ้านั่นเองนะ
ไม่ใช่ชอบเลยเพลงนี้ชอบเลย
ใช่ครับ
เข้าเพลงตัวเอง
เพราะเลย
เข้าเพลงตลอด
ตลอด
นะครับยังไงก็เนี่ยครับวันที่31วันนี้ใช่ป่ะ
วันนี้ครับ
ใช่ค่ะวัน
วันนี้แหละครับ
วันนี้
นี้ค่ะ
วันนี้แหละครับ on air แล้วฮะ
กี่โมงฮะกี่โมงฮะ
ช่อง 5 สองทุ่มยี่สิบ
ครับรอดูกันได้เลยครับ
สองทุ่มยี่สิบ เราดูละครเรื่องใหม่เราฟังเพลงใหม่ของรุจ
แล้วก็รอฟังเพลงด้วยแล้วก็จะมีอีก หนึ่งนักแสดงใหม่
ใช่แล้วค่ะซึ่งอยู่ในอัลบั้ม
อืม
Voice of Love ของเราด้วย
ถูกต้อง
ใครฮะใคร
นะครับก็คือพี่ป่าน VTO นั่นเอง
พี่ป่านวิทโอค่ะ
อ๋อครับผม
ตอนนี้ผันตัวไปเป็นนางเอกเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อเรื่องที่เป็นนางเอกเลยเหรอฮะ
เป็น
เล่น
ครับผม
นางเอกคนที่สองครับ
คนที่สองนะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ครับผมก็ติดตามกันได้นะฮะจับตายใบร้ายสายสมร
ใช่แล้ว
ครับ
ครับผมแก้มฮะแก้มอัลบั้มเต็มอีกของแก้มเนี่ย
ค่ะ
มี plan ไหมมี plan ไหม
อะไรคะ
เพลงอัลบั้มเต็มชุดใหม่อย่างเงี้ย
ตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะ
จะได้ฟังแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการทำเหมือนของพี่รุจก็ตอนนี้กำลังทำอยู่เหมือนกันเพราะว่าอัลบั้มเต็มของพี่รุจก็ใกล้ๆแล้วเหมือนกัน
ของผมประมาณ 30% แล้วฮะ
30% นะฮะ
ภายในประมาณ
ของแก้มล่ะ
ของแก้ม 5%
กลางปีนี้
กลางปีนะของรุจนะครับ
กลางปีนี้ครับ
ของแก้มน่าจะปลายปลายปีค่ะ
ปลายตอนนี้ไป 5% นะฮะ
ค่ะ 5%
อัปเดตมาเรื่อยๆนะแก้มนะ
ค่อยๆถมไปเลย
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
5% นี่เหมือนยังไม่ค่อยไปไหนเลยเนาะ
อยู่ในช่วงคุย
ไม่ก็
แต่ว่าผมไปแอบฟัง
วางแผนกันอยู่
ใช่
อะไรเพลงของเขามาแล้วนะ
เป็นยังไง
ตอนนี้เขาจะโกอินเตอร์เรียบร้อยแล้วผมว่า
โอ้โหฉัน
คืออัลบั้มนี้ออก